ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox นะครับ เรียกว่า Map blade ball นะ ก็
ไอ้เหี้ยพูดผิด
ผมเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นเกมนี้นะครับ เกม Roblox นี้ แล้วก็ผมมีไกด์นำทางของผมนะ เป็นหลานของผมเองนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่อชินนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังพากไปด้วยแล้วก็เอ่อตีบอลกันไปด้วยนะ ผมก็สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับ
นี่
เกมนี้ก็ map นี้ก็เล่นไม่ยากครับ ผมเริ่มเล่นเป็นแล้วนะครับเนี่ยครับหลานผมพาสอนเล่นนะครับเนี่ยครับตีตีโต้กันไปโต้กันมานะครับ
กูสอนเอง เฮ้ยเกือบโดนบอลนะ
ตามชื่อ map เลยนะ blade ball นะ ผมว่าน่าจะ
เฮียนี่ตายฟรี
เล่นเข้าใจง่ายสุดละ ก็คือให้สังเกตนะครับว่าเวลาลูกบอลมันจะมาหาเราเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วเราก็ต้องฟาดลูกบอลเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฟาดนะ
ไม่
ฟาดเลยครับ อันนี้ผมฟาดกับหลานผมอยู่นะครับเนี่ยครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ skill อะไรเท่าไหร่นะครับ
ลูกบอลโต้กลับข้างหลัง
ตอนนี้ผม ที่ผมทำได้ถนัดที่สุดก็คือ ตีอย่างเดียวครับ ตีเดินตีเดินนะนี่นะ
อืมเป็นไง โดนทีเผลอเข้าไปพวกแก
เนี่ยนะหลานผมไอเป็นตัวที่ถือเคียวเนี่ยครับ วิ่งเร็วๆเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเอา skill มาจาก
อันอันนี้ skill Ripper ครับ
ไหน
Ripper
มาครับมาครับ
แต่คุณก็มี Ripper นี่คุณมี skill Ripper
ดี มาครับมาครับ
เป็นไงผมวิ่งเร็วมะผมฆ่าได้ประมาณห้าคนละ
เร็วมากเลย เอออะไรเนี่ย
ฆ่าได้ประมาณห้าคน
เอ้ย ฟันอุ้ยอะไรวะทำไมฟันไม่ได้วะ
แกบล็อกเร็วเกินน่ะ
ฉันขอแก้ตัว ฉันขอเป็นผู้ชมแป๊บหนึ่งเอาชนะให้ได้นะ
อ่า
นี่เห็นไหมครับ
คุณจะใส่แรปเจอร์ผม
ผมจะมาสั่งสอนเด็กๆที่เล่นเกมนี้สักหน่อยว่า
<laughs>
player มือโปรระดับ gaming เนี่ย ระดับ พี เอส ห้า ระดับเราเนี่ยไม่ได้ขี้ๆนะ มามาให้ดูเล่นให้เด็กมันดูครับว่าเล่นครั้งแรกก็ชนะเด็กๆได้นะครับเอาละครับเริ่มตีกันละ คนเยอะเหมือนกันนะ map เนี้ย
ไอที่วินสามสิบเจ็ดเนี่ยค่าค่าได้ร้อยสิบสามเนี่ยผมเป็นคนฟาร์มเองกับมือนะฟาร์มให้เองกับมือ แล้วก็มาสอนเล่นเอง
<laughs> เนี่ย เฮ้ย มัวมัวแต่เปิดดูสกอร์
ผม
เนี่ยเนี่ย Bosso เนี่ย
ฟาร์มฟาร์มผมฟาร์มข้ามวันข้ามคืนนะครับจนวิมสามสิบเจ็ด
เนี่ย หลานผมเอาไปเล่นฆ่าได้สามสิบกว่าตัวนะผมผมก็เลยมาฆ่าเพิ่มอีกประมาณสองสามตัวนะ
สามตัว ค่าค่าได้ร้อยร้อยกว่าตัวแล้วตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
วินวินชนะไปสามสิบเจ็ดครั้งอ่ะ
อ๋อ
เล่นประมาณหนึ่งชั่วโมง
อ๋อไอเลขไอเลขขวามือนะครับเลขข้างหน้านี่คือชนะนะแต่ไอเลขข้างหลังนี่คือจำนวนที่เราฆ่าใช่ไหม
ใช่
โห
ผมฆ่า
เดี๋ยวผมต้องล้มที่หนึ่งให้ได้เลยวันเนี้ย
แรปเจอร์หรอแรปเจอร์หรอ
เราไม่ เราไม่วัดกันที่ตัวเลขแล้วเราวัดกันที่ใครว่าใครชนะนะ
ใช่เราเราวัดกันที่อ่าไหวพริบนะไหวพริบ
ซึ่งเกมนี้ถ้าใครเห็น Roblox map อื่นนะ ผมเห็นว่ามันจะมี skill มีดาบ มีอะไรนะ มีค่าพลังเยอะเลยนะ แต่ว่าเกมนี้คือดาบไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ช่วยให้เท่อย่างเดียวนะครับนี่ครับ
คุณก็มันเร็วดี
Reaper คืออะไรครับ
skill skill passive ติดตัวครับ
เนี่ยครับผมฆ่าได้คนหนึ่งแล้วครับ
ค่าค่าค่าได้คนหนึ่งก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ
อ๋อ skill passive ผมนะครับนี่หลานผมซื้อมาให้นะ ถ้าฆ่าได้คนหนึ่งก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะ อ่า มันจะมี มันจะมีเปลวไฟ
ซื้อมาสามพันเหรียญนะ
เปลวไฟอยู่รอบตัว สังเกตบอลครับ สังเกตบอลแล้วก็ถ้าสีแดงก็คือมันจะพุ่งมาหาเรานะ
ถ้าเรา up level อ่า skill ตันเนี่ย
ฮึบ ตีเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตีเออ
มาทีเผลอไป ของผมมินร้อยสี่สิบแปด
เอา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 ตีตีเออ
เดี๋ยวร้อยสิบ
ตี ตี มาครับ นี่มันศึกแห่งสายเลือดเออศึกแห่งสายเลือด
อะไรอะไร
โอ้ยหลานผมชนะอีกแล้วว่ะทุกคน แต่ผมชอบชุดคนนี้มีคิตตี้ด้วยนะ มีเออ
อ๋อมีคนตอบมีใช่ไหมมีมีมีคนตอบมีคนไทยอยู่
ดาบแสงนะ มีคนไทยอยู่นะครับ
ใช่ใช่คนนี้คนที่ยืนข้างบน
เราต้องฝากโปรโมทนะ โปรโมทช่องเรานะ แป๊บหนึ่งนะ
ฝากโปรโมทช่องเรา
ไหนอะไม่เห็นพิมพ์เลย
ดูดูดูตรงแชทครับดูตรงแชท
เนี่ย
ว่ามีอ๋ออ๋อเขากระซิบใส่ผมมา
อ๋อเขากระซิบ โอเค
กระซิบเพราะว่ามันมัน Roblox อะมันมีแอปกระซิบคุณรู้ป่ะ
กระทรงกระซิบอะไรกัน กระทรงกระเอือ กระทรงกระเอือ
ได้ครับ
ผมได้หนึ่งครั้งใช่ไหม
มันจะได้รับโอเคได้มุกเกนครับโอ้โหถือว่าโชคดีนะครับมุกเกน skill โกงเลย
คืออะไรอะแล้วมันมันมันใช้ได้เลยไหมเลยไหมเนี่ย
ใช้ได้ครับใช้ได้เลยเพราะว่ามันมันเป็น skill โกงนะครับมันสามารถใช้ฟรีได้สิบสิบห้านาที
โอเค ก็มาใช้อ่า
อ่ามุกมุกเกนถ้าบอลมาหาเราเราเรากดมุกเกนได้นะครับ
กดยังไงอะ
กด Q
กดตัว คิว
ครับ
แล้วมันจะช่วยอะไรครับ
แล้วแล้วมันจะช่วยทำให้บอลสมมุติบอลบอลเร็วอ่ะแล้วเรากดมุกเกนปุ๊บบอลบอลมันก็จะมาหยุดตรงข้างหน้าเรามันไม่โดนเราแล้วก็เราสามารถตีบอลกลับไปได้
อ๋อ ก็คือทำให้บอลหยุด
ครับแล้วแล้วแล้วตอนนี้คุณคุณเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมุกเกนก่อนนะ
เปลี่ยนยังไง
กดตรงทักษะ skill ครับ
ทักษะ นี่เหรอ
ครับ
นี่เหรอ
ใช่
แล้วก็อะไร อุปกรณ์นี่เหรอ
อุปกรณ์ นี่แหละ
ติดตั้งยัง กดยัง
ติดตั้งแล้วติดตั้งแล้ว
โอเค อ๋อ
ติดตั้งแล้วเออนั่นแหละ
โอเค กด คิว นะ เฮ้ย ลูกบอลมา ฟัน
อุปกรณ์ซุปเปอร์
เดี๋ยวเรามาลอง มูเคน อ้าว ยังไงอะอ่า เดี๋ยวเจอฮาบูเคน
แน่เจ อแรปเจอร์ผมไป อ่ะ กดเลย
ฮาบูเคนนะ อะไรวะเนี่ย
หน้าเราอ่ะ ก็แสดงว่ามุกเกนมันหมดการใช้งาน
เดี๋ยวก่อนเด้อดูนะ ดูนะครับอ้าว
เราสามารถเดินเดินเดินแบบให้บอลเดินตามเราได้
อ๋อ
แล้วก็กดได้เลย
นี่เหรอนี่เหรอ
ครับ
อันนี้คือใช้ skill อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช้ skill อยู่
อ้าว
แต่แต่ถ้า skill อ่ะ มันมัน cooldown cooldown จะเสร็จแล้วอ่ะ ไอ้มุกเกนอ่ะ มันมันจะหายไป แล้วเราก็ต้องรอ
อ๋อ
cooldown ใหม่แล้วก็กดใหม่ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อย
คือมูเคนก็คือทำให้บอลช้าช้าลงใช่ไหม
ๆ ใช่
เห็นบอลมาไกลๆก็กดไปก่อนเลยใช่ไหมเนี่ยฟึส
นี่
อ๋อโอเคโอเคผมผมเริ่มเข้าใจละ ผมเริ่มเข้าใจละผมเริ่มเข้าใจละคือ
อืมนั่นแหละ
คือมันเหมือนเป็นการสร้าง barrier รอบตัวเรานะพอพอบอลมาถึงใกล้ตัวเราอ่ะมันจะช้าลงนะครับทำให้เราตีง่ายนะ
เจอ barrier ของผม
เออ
barrier ของจริงนะ
เข้าใจละมันไม่ได้ทำให้บอลหยุด ก็เหมือนบอลหยุดอยู่ตรงหน้าแหละแต่ว่าเราต้องกดก่อนนะกดให้มันสร้าง barrier ก่อน โอเคก็ถือว่า
เจอ barrier ของผมของจริง
โกงอยู่เนี่ยครับดูครับพอมาใกล้ผมเนี่ยมันช้าเห็นไหมแล้วผมก็ตีง่ายนะเนี่ย เป็นไง
ผมไม่ได้กดบล็อกครับ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ผมเป็น
<laughs> พอมันไอ้ลูกบอลมาใน รัศมี เนี่ยลูกบอลมารัศมีช้าลงแล้วก็ฟันเนี่ยง่ายนะ เออทำทำให้เล่นง่ายแต่มันมีเวลา cooldown ครับเห็นไหมครับผมชนะรัวๆเลยนะครับเนี่ยครับ
อ่าได้ได้ ได้เลย
<laughs> ผมชนะรัวๆเลยนะครับ
ได้เลย
ตั้งแต่มีบูเคนี่ผมก็ยังไม่ยังไม่เคยแพ้เลยถ้าถ้าไม่นับตอนยังใช้ skill ไม่เป็นนะ
ใช่
ตี ฮาบูเคน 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 หายละหายละเออนะ เนี่ยพอมัน skill มันหายแล้วมันเล่นยากนะ ข้อเสียก็คือพอพอมันช่วยเราเล่นบ่อยๆเนี่ยเรากลายเป็นลืมลืมจังหวะความเร็วบอลนะ
อ่า
skill นี่คือต้องมาหมุนหมุนไอ้นี่เหรอหมุนหมุนพวกนี้เหรอ
ใช่แรปเจอร์ บอลมันโดนแรปเจอร์ โอ้โห
โดน Rapture นะ
แรปแรปเจอร์นี่
เนียบฮาบูเคน
แรปเจอร์เยอะนะครับแรปเจอร์เยอะ
ฮาบู ฮาบูเคน ฮาบูเคน
<laughs>
ฮาบูเออ หมดพอดี
เหลือสองคนที่เหลือไม่รู้ skill อะไรนะ โอ้ย
ลูกบอลยังไม่มาหาเราเลย
เฮ้ย
วิ
ผมตายนะ
หลานผมตายครับ
เมื่อกี้ไปยืน
ชิบหายแล้วครับ
เมื่อกี้ไปยืนตรงจุดเกิดบอลพอดีนะ
ชิบหายละเราต้องเอาตัวรอดให้ได้
ไป
ไม่มีฮาบุเคนฟันไป นี่ชนะได้ไงวะชนเฮ้ยชนะได้ไงวะชนะได้ไงวะ
สู้ๆครับ
มาครับมาครับ เหลือกี่คนเนี่ย
เอ้ย Singularity Singularity
คืออะไรอ่ะ
ระวังระวังบอลมันจะพุ่งมาโคตรเร็ว
มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ยเกือบไป
เนี่ยเห็นไหม Singularity โกงนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ฮาบูเคนผมมาละทีรีละ รอมันตีมาหาผมก่อน
รอรอรอ Singularity นะครับ
ซิงโกลาลิ
ถ้าถ้ามันเปิดใช้ skill อันนั้นอ่ะ
ให้ใช้ฮาบูเคนใช่ไหม
ใช่
เอายังอ่ะเอ
เออ
บอลมาไวมาก
มัน top สามเอ้ยเปิดใช้มุกเกนเลย
ซึบฮาบูเคน
ระวัง
อ๋อเมื่อกี้มันใช้อะไรนะมันมัน
มันใช้ Singularity นั่นไงแล้วเจอ
ซิงคูลาริตี้
Rapture
ทำไมผมนึกถึงศิลปิน Singularity Singularity เหรอมาดีมาดี
Singularity Singularity โกงนะครับ
โกงเหมือนกันนะมันพุ่งไปตอนไหนเรายังไม่รู้เลย
ใช่มันมันสามารถทำทำให้บอลอ่าสมมุติบอลบอลมาหาเราอ่ะมันสามารถกดใช้ skill แล้วทำให้บอลแบบ หมุนตัวเราแล้วแบบเนี่ยเห็นไหมน่ะหมุนหมุนตัวเขาแล้วปล่อยกับแบบความเร็วแสงนะ
มันไวมากนะ
ไวมากเลย Singularity
กดตีแทบไม่ทันเลยนะ แต่ผมยังมีฮาบูเคนอยู่นะตอนนี้ฮาบูเคนนี่เจ
ตอนนี้มุกเกนหมดแล้วนะ
เจฮารุบาราบิตี้ใช่ปะฮาบูราริตี้ใช่ปะฮาบูราริตี้ใช่ปะฮาบูราริตี้ใช่ปะฮะฮาบูราริตี้ใช่ไหม
Singularity Singularity
<laughs> มา ฮาบูราริตี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ฮาบูเคนหมดพอดีนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับถ้าใครถึงคลิปนี้ ถึงประมาณเอ่อหมื่นวิวนะเดี๋ยวผมจะมาเติม Roblox ให้ดูนะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ